คลิปนี้มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังสองเรื่องนะครับเนาะเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ หัวเราะขำๆเฮ็ดให้มีความสุข ส่วนเรื่องที่สองจะเป็นเรื่องที่เมื่อคืนนี่นะครับ ไปถ่าย MV อยู่ที่ ในบริเวณงานที่อำเภอเขื่องในจังหวัด อุบลราชธานีนะครับมาเอาเรื่องแรกก่อนมื้อเช้านี่เปิดคลิปพ่อเอกมากอะมาเจอเลยนะครับ ในคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับเนาะ <laughs> ก็เจอเลยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเพิ่นก็สร้างหยังก็สร้างประวัติศาสตร์บ่หรือสร้าง <laughs> หรือเอิ้นว่าจังใดนะครับเนาะ บอกง่ายๆคือ เพิ่นบ่ฮู้นั่นล่ะนะครับเพิ่นบ่ฮู้ก็เลยเห็นแล้วเพิ่นก็บ่ได้อ่านข้างกล่องนั่นล่ะนะครับเพิ่นก็เอา สบู่สองกล่อง <laughs> สบู่สองกล่องไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับความคิดเพิ่นนั่นนึกว่าเป็นไอ้ คนอนะครับ มานี่ความฮาบังเกิดเมื่อ <laughs> แม่หน่อยไปเปิดพ้อ <laughs> ผู้ใดเอาสบู่มาแช่ตู้เย็นเอาอันนี้มาแช่ตู้เย็นนี่มัน <laughs> อุ๋งอิ๋งก็อยู่แถวนั้นพอดีนะก็ลานี่แล้วแช่โอ้ยเจ้ามาแช่จังได๋โอ้ยก็อีหลังอิหยังเนาะเพิ่นว่า อีหลาว่าแม่นคะนอนะครับคะนอหยังมาก่อนใหญ่แต่ว่าซั่นแม่หน่อยว่า <laughs> ความฮาบ่เหมือนซ้ำนั่นนะครับนะหลังจากนั้นแม่หน่อยก็ไปอ่านฉลากบาด <laughs> กำจัดละไอ้หยังก็เชื้อแบคทีเรียหยังต่างๆ <laughs> สุดยอดเลยนะครับแม่หน่อยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเราเป็นคนที่ตลกและบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่นทำเนี่ยก็คือทำด้วยความใส่ซื่อเพิ่นบ่ได้ แกล้งทำหยังทำนะครับแล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ FC บางคลิปแล้วก็มีความสุขไปนำนะครับมีความสุขได้ยิ้มได้หัว ได้ผ่อนคลายนะครับก็บ่แปลกใจดอกหลายๆคนที่เพิ่น เป็นนู่นเป็นนี่แล้วเพิ่นดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่นหายจากตรงนั้นนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น หยังก็ติดการพนันก็เลิกได้เพราะน้องอุ๋งอิ๋งติดสุราก็เลิกได้เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ บางคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับมาคอมเมนต์ในใต้คลิปผมก็บอกว่าแม่เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน รักษาจังได๋ก็บ่เซา <coughs> มาเจอคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมาก็ดูตั้งแต่คลิปแรกจนปานนี้นะครับเราก็เศร้าแล้ว จากที่เป็นแบบบ่อยากเมืองบ่อยากอิหยังบ่อยากสุงสิงกับผู้ใดซุมื้อนี้หายเป็นปกติแล้วก็ดีใจนำแม่ท่านนั้นเนาะครับจำชื่อเลาบ่ได้แล้วล่ะเลามาคอมเมนต์ไว้ได้หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเนาะคลิปฮาประจำวันฮาตั้งแต่เช้าเลย <laughs> นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนตลกนะก็คือบอกง่ายๆก็คือละมันเป็นอะไรล่ะ เป็น ธรรมชาติของเราอะล่ะคือเราจะออกตลกตลกสายฮาแหน่จักหน่อยสายตามวัยของน้องเนาะน้องเป็นคน คือหยังยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับยังบ่ทันใหญ่ก็เล่นตามเด็กตามประสาเด็กน้อยนั่นล่ะนะครับก็ แต่ตรงที่เราเอาไปแช่เนี่ยเราบ่ฮู้ <laughs> เราบ่ฮู้เราก็นึกว่าเป็นคะนอเป็นคะนอรุ่นใหม่คือก้อนใหญ่แท้อิหยังประมาณนี้นะแม่น้อยบอกว่าคะนอก้อนนี้กินได้เบิดเรือน <laughs> กินได้หมดบ้านว่าซั่นคำว่าหมดบ้านในภาษาอีสานคือหมดทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ผมละหัวขำว่าซั่นขำว่าซั่นเชื่อบ่ครับท่านผู้ใดไปเบิ่งคลิปนี้นะถ้าผู้ใดบ่ขำอะนะครับ ผู้ใดบ่ขำอะนะ <laughs> ผมว่า บ่ปกติแล้วล่ะ <laughs> แม้แต่น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ยังหัวจนบ่คืนนะครับเนาะหัวจนได้ หน้าแลหน้าดำหมด <laughs> นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเอาพักเรื่อง ขำๆก่อนบัดนี้มาเรื่องดราม่า เรื่องดราม่าคือเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ ที่จริงน่ะมันไม่ใช่ผมก็บ่ฮู้ว่าดราม่าขนาดใด แต่มีคนไปคอมเมนต์เนาะครับในใต้คลิป คลิปหนึ่งว่า นะครับ ช่วงที่ น้องมาถ่าย MV หลังจากกลางวันนะครับถ่าย MV อยู่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แล้วก็หลังจากถ่าย MV เสร็จเลิกกองจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บฝนตกลงมา แล้วก็มีสายรุ้งขึ้นนะครับที่ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเมื่อวานนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์อัศจรรย์ใจแฮงนะครับ มาช่วงถ่าย MV อยู่ที่แถวแถวงานเมื่อคืนนี่นะครับเนาะในงานเมื่อคืนนี้สิเป็น โซนร้านค้าของแม่ค้าแม่ขายอยู่ในงานที่เครื่องในอุบลราชธานีเมื่อคืนนี่ล่ะ นะครับก็ช่วงนั้นก็สิ FC ก็สิมาหลายแน่ล่ะครับอีกหนึ่งหนึ่งเลยสำคัญเลยก็คือเพิ่นอยากมาถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งน่ะตอนนั้นก็ บ่ได้ว่าบ่ได้หยังกันเนาะที่ผมอยากให้ FC ฟังก็คือ อาจจะมีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์เว้าว่าน้องหมอนอิงนี่ หรือว่าครูหมอนอิงนี่ว่าเป็นหยังคือเร่งแท้มันจะมีจังหวะที่ ช่วงนั้นน้องพัก หมายถึงว่าบ่ทันได้เข้าฉากนะครับ บ่ทันได้เข้าฉากแล้วมี FC มาถ่ายรูปนะครับมาขอถ่ายรูปกับอีหล่าอีหล่าก็ถ่ายรูปนำนั่นล่ะแล้วบาดนี้จังหวะที่ ทางทีมงานเพิ่นเอิ้นแล้วก็ จำเป็นต้องเข้าฉากนะครับหมอนอิงก็เลยว่าเข้าฉากแล้วนะคะแค่นี้ก่อนนะคะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่ง จังหวะตรงนั้นแหละนะครับก็เลยเป็น ประเด็นที่ว่า <coughs> น้องหมอนอิงว่าเร่งๆเร่งๆหน่อยนะรีบหน่อยนะอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นว่า หมอนอิงทำไมทำอย่างนี้นะไม่เห็นใจ FC เลย FC อุตส่าห์มาถ่ายรูปด้วยนะครับบางคนก็แก่แล้วอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ ตรงนี้นะครับบ่าวชลอยากให้เบิ่งสองประเด็น สองแนวทาง ประเด็นแรกก็คือ FC แฟนคลับมาถ่ายรูปนำเนี่ย ผมเข้าใจนะครับเนาะ แล้วก็ประเด็นที่สองคือการทำงาน อยากให้มองเป็นการทำงานเด้อ เมื่อคืนนี่เพิ่นทำงานเนาะ เพิ่นทำงานอีหยังล่ะ เพิ่นมาถ่าย MV แล้วก็การถ่าย MV ครั้งนี้ เวลาเพิ่นมีจำกัดนะครับ เพิ่นมีจำกัด น้ำเพชรสตูดิโอเพิ่นบ่มีเวลาให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ แล้วคิวที่ได้มามื้อนี้ก็คือคิวที่เจ้าของเก่าเพิ่นยกเลิกคิวงานไป ก็เลยได้มาวันที่ 13 นี่ เป็นคิวตกหล่น เป็นคิว ถ้าพูดง่ายๆคือส้มหล่นนั่นแหละ บุญพาวาสนาส่งให้ได้มาเฮ็ดงานนำกัน ได้มาเฮ็ดคลิปร่วมกัน ได้มาอันนี้ร่วมกันนะครับ มานี่ก็ได้มาเฮ็ดถ่าย MV ให้น้องมื้อคืนนี่ มื้อวานนี่เนาะครับ นะครับ บุญพาวาสนาส่ง แล้วบาดนี้ก็คือเพิ่นต้องเร่งงานให้มันแล้วทันเวลา เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนึ่งต้องเร่งถ่าย มันบ่แม่นมีแค่ฉากเดียวนะครับ ไม่ใช่มีแค่ฉากเดียว ต้องเร่งทำ เร่งถ่ายหลายๆฉาก แล้วก็นักแสดงก็มีหลายคน ไม่ใช่มีน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวที่จะถ่ายยังไงก็แป๊บเดียวก็เสร็จ อย่างนั้นมันไม่ใช่ ต้องเข้าใจว่าการทำงานของเขาเนี่ย เขาทำงานเร่งใส่กับเวลา พอจะเร่งใส่กับเวลาปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเร่งรีบไปด้วยนะครับ แล้วก็คนหมู่มากบางครั้งนี่เพิ่นต้องตะโกนบอกว่า แม่ๆ FC หรือไอ้คนที่ผ่านไปผ่านมานั่น เวลาน้องเข้าฉากนี่ พยายามอย่าแนมน้องเด้อ ทำตัวให้ปกติ เพิ่นต้องเตือนตลอดนะครับ บางคนเพิ่นต้องบอกว่าห้ามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่ามันสิเข้าไปในฉากเขา เพิ่นต้องบอกตลอดเวลา แต่บางคนไม่เข้าใจไง ก็มาคอมเมนต์งี้ คือบ่ให้น้องอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปกับพ่อแม่ FC ก่อน จั่งไปเข้าฉากก็ได้นะครับ ผมก็อธิบายให้ฟังว่าจั่งซี้ล่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาหนึ่งล่ะ เวลาจำกัด สอง มันถ่ายหลายฉาก แล้วก็แต่ละฉากก็บ่ได้ถ่ายคนเดียวนะครับ ต้องถ่ายหลายฉาก หลายมุม หลายโซน มีโซนหยังล่ะ โซนย่าง <coughs> บ่แม่นหลายโซน หลายพิกัด เอาง่ายๆ ผมบ่ฮู้จักคำเว้าดอก หนึ่ง ก็มีตอนแรกๆก็คือถ่ายย่างคุยกันนะครับ กับพระเอกไดมอนด์นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ MV นี้ก็ได้ไดมอนด์ ฤทธิไกรมาเป็นพระเอกอีกนะครับ ก็ย่างคุยกันมากระนุงกระนิงมา ต่อมาก็ไปร้านค้าซื้อขนมมาป้อนกันนะครับ ต่อมาก็ยังก็ไปร้าน ยังก็ปาลูกโป่งนะครับ ยิงเป้า ยิงปืน หยังประมาณนี้เนาะครับ ตัวนี้ก็แล้วก็มีฉากวิ่งหนี ฉากน้องชูใจกับน้องไดมอนด์นะครับ ซื้อตุ๊กตาให้กัน มอบตุ๊กตาให้กัน ซึ่งมันหลายฉาก มีฉากฮ้องไห้ ฉากดราม่า ฉาก กระนุงกระนิง ทุกอย่างต้องทำงานให้ได้ตามเวลาที่กำหนด แล้วต้องเฮ็ดออกมาให้ได้ดีที่สุด สำคัญน่ะ ต้องทำออกมาให้ได้ดีที่สุด ไม่งั้นก็จะมีคนไปตำหนิอีก นี่แหละเพิ่นต้องเร่งเวลา และเวลางานเพิ่นก็บ่ได้มีแต่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าเดียว เพิ่นก็มีเจ้าอื่นอีกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจทีมงานเพิ่น เป็นหยังหมอนอิงต้องเร่งนี่ผมเข้าใจนะครับ คือหมอนอิงนี่เพิ่นทำงานแทนทุกคนเลย เพราะว่าได้รับมอบหมายมาให้ทำตรงนี้ ดูแลคิว ดูแลการทำงานของน้องตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น คือหมอนอิงนี่รับมา แล้วบาดนี้เวลาโดนด่าก็คือจั่งแต่ก่อนมันบ่ถืกด่านะครับ แต่เพิ่นก็บ่สนใจ เพราะว่าเพิ่นทำงานนะครับ แต่คนที่บ่เข้าใจคือคนไปคอมเมนต์บ่รู้เรื่องนั่นแหละนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดในสองด้านหน่อย ถ้าเป็นยามอื่นนี่เขาก็บ่ได้เร่งเด้ล่ะครับ เวลาวันอื่นๆก็ไม่เร่งนะ ก็ถ่ายรูปปกติธรรมดาก็ไม่ได้เร่ง แต่เมื่อคืนนี่เป็นหยังต้องเร่ง ต้องเร่งก็เพราะจั่งซี้แหละครับ เขาต้องทำงานเร่งใส่กับเวลา เข้าใจเนาะครับเนาะ FC ส่วนมาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง 99.99% เข้าใจจนตรงนี้ แต่มีเพียง 0.001% ที่ไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสายปั่นสายป่วนสายอคตินะครับ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ